สวัสดีค่ะผู้ปกครอง สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับบทเรียนออนไลน์ในวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูออนจะสอนเกี่ยวกับฝึกการจำการสังเกตพยัญชนะไทยนะคะ ทั้ง สี่สิบสี่ ตัวนะคะสำหรับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง โดยคุณครูกรณิสภาเสนจันทึกนะคะ ช่วงนี้โรงเรียนเรานะคะยังไม่สามารถเปิดทำการเรียนการสอนได้ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็จะมีแบบฝึกหัดที่เป็น on hand นะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถมารับแบบฝึกหัดได้ที่โรงเรียนนะคะ คุณครูจะเตรียมไว้ให้ทุกสัปดาห์นะคะ เพื่อจะให้เด็กๆได้ฝึกเขียนอยู่ที่บ้านนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเข้าสู่บทเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วตามคุณครูออนมาเลยค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาฝึกอ่านแล้วก็วงกลมล้อมรอบพยัญชนะไทยที่ออกเสียงแตกต่างกัน คำว่าแตกต่างกันก็คือไม่เหมือนเพื่อนนะคะ แตกต่างจากเพื่อนบรรทัดที่หนึ่งค่ะ กอไก่ กอไก่ ขอไข่ กอไก่ กอไก่ ตัวไหนแตกต่างจากเพื่อนคะลูกอ่านออกเสียงไม่เหมือนกัน ก็คือขอไข่นั่นเองใช่ไหมคะ เราก็วงกลมเลยค่ะ บรรทัดที่สองค่ะ งองู จอจาน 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 ตัวไหนแตกต่างจากเพื่อนคะลูก งองูใช่ไหมคะ เด็กๆวงกลมเลยค่ะ บรรทัดต่อไปค่ะ ชอเชอ ยอหญิง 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 ตัวที่แตกต่างคืออะไรคะ ชอเชอนั่นเอง เราก็วงกลมเลยนะคะลูก เก่งมากค่ะ ฝึกการสังเกตนะคะ แล้วก็ออกเสียงนะคะ ตัวไหนที่แตกต่างเราก็วงกลม ดูเฟรมต่อไปเลยค่ะ ถอฐาน ทอมนโท ถอฐาน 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 ตัวที่แตกต่างคือตัวไหนคะลูก ทอมนโทนั่นเอง วงกลมเลยนะคะ บรรทัดต่อไปค่ะ พอสำเภา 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 ถอถุง พอสำเภา ตัวที่แตกต่างคือ ถอถุงนั่นเองนะคะ เราก็จะวงกลมนะคะ บรรทัดต่อมาค่ะ ปอปา บอใบไม้ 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 ตัวที่แตกต่างก็คือ ปอปานั่นเอง วงกลมเลยค่ะ ตัวต่อไปค่ะกอไก่ กอไก่ พอสำเภา กอไก่ กอไก่ตัวไหนแตกต่างคะลูกตัวพอสำเภาที่อยู่ตรงกลางนะคะเราก็วงกลมเลยค่ะ ตัวต่อไปค่ะลอลิง วอแหวนลอลิงลอลิงลอลิงตัวที่แตกต่างก็คือวอแหวนนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะพอพาน พอพานลอจุลาลอจุลา พอพานพอพานตัวที่แตกต่างก็คือตัวลอจุลานั่นเองนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ พอสำเภา กอไก่ พอสำเภาพอสำเภาพอสำเภาตัวที่แตกต่างก็คือกอไก่นั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะมอม้า มอม้า มอม้า คอระฆัง มอม้า ตัวที่แตกต่างคือ ตัวที่แตกต่างคือตัวไหนคะเด็กๆก็คือตัวคอระฆังนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะชอช้าง ซอโซ่ชอช้างชอช้างชอช้างตัวที่แตกต่างก็คือซอโซ่เราก็วงกลมเลยนะคะ เก่งมากค่ะ อันต่อไปค่ะ จอจาน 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 จอจานถอฐานตัวที่แตกต่างก็คือถอฐานนะคะ ตัวต่อไปค่ะคอคน ตอเต่า คอคนคอคน คอคนตัวแตกต่างก็คือตัวตอเต่านะคะเด็กๆต้องสังเกตดีๆนะคะ ตัวต่อไปค่ะ หอหีบ หอหีบ บอใบไม้ หอหีบหอหีบตัวที่แตกต่างก็คือ ตัวบอใบไม้นั่นเองนะคะ เฟรมต่อไปเลยค่ะ ฝอฝา ฟอฟัน ฝอฝา ฝอฝา ฝอฝาตัวที่แตกต่างก็คือตัวฟอฟันเราก็วงกลมเลยนะคะ ต่อไปค่ะสอเสือ สอเสือ สอเสือลอลิงสอเสือตัวที่แตกต่างคือลอลิงนั่นเองนะคะเด็กๆบรรทัดสุดท้ายค่ะผอพึ่ง ผอพึ่งหอหีบ ผอพึ่งผอพึ่งตัวที่แตกต่างก็คือ หอหีบนะคะเด็กๆก็วงกลมลงไปเลยค่ะ มาดูเฟรมต่อไปเลยค่ะเด็กๆขอไข่ ขอขวดขอไข่ ขอไข่ขอไข่ตัวที่แตกต่างก็คือขอขวดนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะชอชิงชอชิง จอจานชอชิงชอชิงตัวที่แตกต่างก็คือจอจานนะคะ นอเนนนอเนน นอเนนนอเนนยอหญิงตัวที่แตกต่างก็คือยอหญิงนั่นเองค่ะเราก็วงกลมค่ะ เล่มต่อไปค่ะนอหนู นอหนู นอหนู นอหนูมอม้าตัวที่แตกต่างก็คือมอม้านะคะ คอควายคอควายสอสาลาคอควายสอสาลาตัวที่แตกต่างก็คือสอสาลานั่นเองนะคะ ตัวต่อไปค่ะแถวสุดท้ายฮอนกฮูกออ่างฮอนกฮูกฮอนกฮูกฮอนกฮูกตัวที่แตกต่างก็คือตัวออ่างนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆสามารถจดจำฝึกสังเกตฝึกออกเสียงนะคะ ทีนี้เรามาวงกลมล้อมรอบรูปภาพที่ออกเสียงเหมือนพยัญชนะนะคะคุณครูให้พยัญชนะอยู่ข้างหน้าและรูปภาพอยู่ข้างหลังและมีสามตัวเลือกนะคะตัวแรกก็คือลอลิงลอลิงภาพไหนเป็นลอลิงคะอ่าภาพนี้นั่นเองนะคะเด็กๆวงกลมค่ะ ขอไข่ ขอไข่ เราก็มาวงกลมรูปไข่ค่ะ งองู งองู วงกลมรูปงูค่ะลูกเก่งมากค่ะดูดูรูปภาพแทนพยัญชนะเลยนะคะตัวต่อไปค่ะ ทอทหาร ทอทหารเราก็ต้องวงกลมอะไรคะลูกรูปทอทหารนั่นเอง ผอพึ่ง ผอพึ่ง วงกลมรูปพึ่งนะคะ มอม้า มอม้า วงกลมรูปม้าเลยค่ะสอสาลา สอสาลาเราก็มาวงกลมรูปศาลานะคะ อ่าอันต่อไปค่ะ อันแรกคือกอไก่ กอไก่ต้องวงกลมที่รูปไก่นั่นเองนะคะ ที่สองขอไข่ ขอไข่วงกลมที่รูปไข่เลยค่ะ ขอขวด ขอขวดวงกลมที่รูปขวดเลยค่ะเด็กๆขอควายคอควายวงกลมที่รูปควายเลยนะคะเก่งมากค่ะ ตัวต่อไปค่ะเด็กๆคอละคัง คอละคังเด็กๆก็วงกลมที่คอละคังนะคะรูประฆังนะคะ งองู งองูวงกลมที่รูปงูนะคะยิ่งฝึกทำบ่อยๆเด็กๆก็ยิ่งเกิดกว่าเกิดการจดจำได้มากยิ่งขึ้นนะคะต่อไปค่ะจอจานจอจานเราก็มาวงกลมที่รูปจานนะคะชอชิงชอชิงเราก็วงกลมที่รูปชิงนั่นเองนะคะ เต็มต่อไปเลยค่ะซอโซ่ ซอโซ่ วงกลมที่รูปซอโซ่นะคะรูปโซ่ชอเชอชอเชอคืออะไรคะลูกชอเชอคือต้นไม้นะคะวงกลมที่รูปต้นไม้ค่ะ ตัวต่อไปยอหญิงค่ะวงกลมที่รูปผู้หญิง แล้วก็ดอชฎาสวมหัว วงกลมที่รูปชฎา เห็นไหมคะเด็กๆอันนี้เป็นการฝึกการสังเกตนะคะโดยการใช้รูปภาพประกอบแล้วก็การออกเสียงนะพยัญชนะต่างๆนะคะเด็กๆสามารถจดจำได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอฝากเด็กๆไว้เพียงเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ